ถ้าเพื่อนๆมือใหม่อยากผัดซีอิ๊วให้อร่อยลองทำตามนี้ดูนะครับอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับพาเพื่อนๆมือใหม่มาปอกคะน้ายังไงให้กรอบอร่อยนะครับ นี่นะครับเป็นคะน้าต้นใหญ่เราก็จะปอกอย่างนี้ครับปอกให้ไปถึงเนื้อขาวๆด้านในนะครับเราก็ลอกอผิวของคะน้านะครับไปถึงก้านใบเลยนะครับนี่นะครับดูในตามในคลิปเลยนะครับถ้าเราปอกแค่เอาเปลือกเขียวๆออกนิดหน่อยก็จะทำให้ไม่กรอบพอนะครับเราต้องปอกให้ถึงเนื้อขาวๆด้านในนะครับผมเมื่อปอกเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นเฉียงแบบนี้นะครับก็จะดูน่าทานนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเลือกเส้นใหญ่ที่เหมาะกับทำผัดซีอิ๊วหรือว่าราดหน้านะครับทำราดหน้าหรือว่าผัดซีอิ๊วก็จะมีลักษณะนุ่มๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าจะไปทำราดหน้าหรือว่าผัดซีอิ๊วก็จะเหมาะ กับเส้นใหญ่ที่มีลักษณะนุ่มๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ข้างถุงก็จะระบุว่าเส้นใหญ่สำหรับผัดหรือว่าสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาผัดซีอิ๊วกันครับตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะครับแล้วใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูเจียวลงไปครับจากนั้นสาดน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เทน้ำมันออกครับเพราะเราจะใช้น้ำมันแค่เพียงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่กระเทียมสับลงไปนิดหน่อยครับคั่วให้หอม จากนั้นนะครับนำหมูหมักหรือว่าหมูสดประมาณหนึ่งร้อยกรัมลงไปผัดเลยนะครับเราจะผัดเนื้อหมูให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเนื้อหมูสุกได้ที่นะครับเราก็จะออกไปไว้ด้านข้างก่อนนะครับ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองครับ คนนิดนึงครับ เราจะให้ไข่สุกแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผักคะน้าลงไปครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงในการผัดนะครับ เราจะผัดผักคะน้าให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องการกลิ่นหอมของคะน้าจากการผัดนะครับ ถ้าเอาลงพร้อมเส้นใหญ่กลิ่นคะน้าก็จะไม่ค่อยหอมนะครับขั้นตอนต่อมาผมจะใช้เส้นใหญ่สองร้อยกรัมพอดีทานสำหรับหนึ่งที่นะครับ ปรุงรสชาติโดยใส่น้ำเปล่าลงไปครึ่งช้อนครับผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชาครับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนครึ่ง ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครึ่งช้อนน้ำมันหอยอย่างดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของช้อนใช้เป็นช้อนกลางหรือว่าช้อนสั้นในการตวงนะครับเพิ่มรสชาติและสีสันโดยซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำประมาณครึ่งช้อนครับ จากนั้นคนให้ละลายและเข้ากันนิดนึงครับขั้นตอนต่อมาเราก็เอาราดลงไปทั่วๆเส้นแล้วก็เครื่องผัดของเรานะครับจากนั้นเราก็ผัดโดยใช้ไฟแรงนะครับ ลงน้ำหนักมือไม่ต้องมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราลงน้ำหนักมือมากก็อาจจะทำให้เส้นเละได้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องผัดนานนะครับเดี๋ยวเส้นจะเละนะครับที่สำคัญนะครับเราต้องผัดเส้นกับเครื่องผัดนะครับให้เข้ากับน้ำซอสให้เร็วที่สุดนะครับผม นี่ก็ได้นะครับไปตักใส่จานเลยครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะผัดซีอิ๊วให้รสชาติเหมือนอย่างที่ผมทำนะครับเพื่อนๆก็ต้องใช้ซีอิ๊วขาวก็ต้องใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับน้ำมันหอยก็ต้องใช้น้ำมันหอยอย่างดีนะครับและเมื่อทำตามขั้นตอนที่ผมพาทำนะครับรับรองผัดซีอิ๊วของเพื่อนๆอร่อยแน่นอนครับน่าทานไหมครับเพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ